สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคนอ่ะน้องเพนเน่สวัสดีทุกคนนะลูก สวัสดีค่ะเร็ว เร็วสวัสดีค่ะเร็วลูกเร็ว อืม เพิ่นเพิ่งนอนตื่นค่ะทุกคน ฮะ นั่นมาอยู่ใกล้จังเลย <laughs> น้องเพนเน่เพิ่งนอนตื่นค่ะ อ่ะเออเออนั่งลงลูก หนูเพิ่งนอนตื่น นี่ค่ะทุกคน เห็นบ่คะ <laughs> อืม น้องเพนเน่เพิ่งนอนตื่นค่ะ นอนเร็วๆค่ะ นอนประมาณสามสิบนาทีก็ตื่นแล้วนะคะ เพิ่นอันตื่นพอเพิ่นนั่นเอาประตูขึ้นนะคะ ทุกคนประตูเหล็กขึ้น อันเอาปุ๋ยนะคะเนาะให้พ่อใหญ่ไปหว่าน นะคะสอบหนึ่งไปหว่านข้าว เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกแห้งๆเมื่อคืนนี้ พ่อเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปกรีดยางนะคะ แต่ว่ากันเอาไปส่องเบิ่งนาล่ะค่ะทุกคนไปเบิ่งคันแทนอกคันแทนา ไปเบิ่งหญ้าข้าวนะคะ ไปเอาหุ่นข้าวหุ่นหญ้า ไปหาเบิ่งน้ำคันแทนาหม้องใดรั่วหม้องใด เป็นตาอัดตาหยังนะคะเนาะอืม น้องเพนเน่ก็อยู่กับแม่ลำไยสองคนเหมือนเดิมค่ะทุกคน อืมเห็นนะเล่น นั่นเล่น เออต้องอยู่ใกล้ๆเพิ่นเนาะค่ะทุกคนอันนี้นั่งอยู่โซฟา น้อยๆนะคะ อืมก็เลยอยู่ใกล้กัน เนี่ยค่ะทุกคนก็ นี่เนาะค่ะเนาะมา อัปเดตมาทักทายทุกคนค่ะ อืม บ่ได้ลง สองมื้อนะคะ ทุกคนบ่ได้ลงคลิปสองมื้อ อืมแบบตอนนั้นบ่ได้มีเวลาเลยค่ะ บางมื้อเราก็ง่ายนะคะ บางมื้อก็ยากโอ๊ยไม่กินลูกไม่เอาไม่เอา ไม่กินนะกินไม่ได้นะลูกนะ กินไม่ได้ให้เล่นอย่างเดียว ทุกอย่างต้องปิดให้แน่นๆนะคะเพิ่นสิมักจับมาใส่ปากเพิ่นจ้ะ น้องเพนเน่นี่ ไม่เอานะลูกเล่นอย่างเดียวนะลูกนะ ฮ่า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  เล่นอย่างเดียวลูกจับอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวกินไม่ได้นี่เป็นครีม มันเป็นครีมทาผิวนะ โอเค อืม เล่นได้อย่างเดียวเพิ่นไปเล่นแนวตียุงแม่พังแล้วค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นไปเอามือไปงัดไปแงะไปหยังมันแล้วบัดนี้พอลำไยเปิดแล้วเหมือนไฟมันช็อตน่ะไหมคะทุกคนมันบ่ทำงาน เอ้ยตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหววแม่บอกไม่ให้กิน กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะลูกนะ ไปหาแต่ของกินน่ะมันสิเปียวพิมพ์เสียงทุกคนนั่น มากมากอืมอืม นะ เอ๊ะ <laughs> อืม เอ๊ะ ไหน เล่น เล่นอย่างเดียวนะลูกนะ ห้ามกินนะ อืม จ้า โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะน้ำเยกับน้ำมาฝากไว้สำเนียงก่อนเนาะค่ะ น้ำเยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Lumyai กับน้องกับน้องเพนเน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะน้องเพนเน่บ๊ายบายแล้วลูกแล้ว บ๊ายบายแล้วลูกแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย นี่